มาควังเรื่องราวของพี่น้องชาวนากุ้ง
สวัสดีครับวันนี้นะครับลุงชาญยืนกันอยู่ที่บ่อของคุณนิติพัฒน์อยู่คงแก้วนะครับหรือหรือบ่อของคุณพี่สมโรจน์นะครับอยู่คงแก้วนะ
ครับ
นะครับน้องติพัฒน์หรือน้องเบี้ยวเนี่ยเป็นลูกชายของลุงสมโรจน์นะครับวันนี้ก็นะครับมาคุยกันเรื่องราวของการจับกุ้งนะครับไซส์เท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าตัวบ่อนี้นี่พาเชี่ยนไปกี่ครั้งแล้ว
สามครั้งครับ
สามครั้งครั้งนี้เป็นรอบสุดท้าย
ครับผม
นะครับก็คือประเด็นสำคัญวันนี้นะครับก็คือน้องเบี้ยวเองเนี่ยนะครับสามสิบห้าตัวได้ราคาสองร้อย
สิบเอ็ดบาทครับ
สิบเอ็ดบาทนะครับนั่นเรื่องราวที่ลุงจันทร์นะครับสนใจมากนะครับด้วยเรื่องราวของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวเบอร์รี่นะครับเบอร์รี่คือน้องเบี้ยวได้ใช้ไปทั้งหมดกี่ลังครับ
สองลังครับ
สองลังแรกสุดจริงๆเนี่ยนะครับบ่อนี้เนี่ยคือสียังไม่ได้ถูกไหมที่เพมาดู
สีสีไม่สีไม่ได้ครับ
อ่าสีไม่ได้สีอยู่ที่เท่าไหร่ครับที่เพมาดูครั้งแรกเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดสุดท้ายเพก็ไม่เอา
ครับผม
นะครับเพราะว่าไม่สามารถจับกุ้งเป็นได้แต่วันนี้สามารถที่จะเชี่ยนกุ้งเป็นไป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 แล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็ปิดบ่อก็ใช้วิธีการก็จับกุ้งเป็นอีกจากยี่สิบเอ็ดในวันนี้ไซส์ที่แพได้เนี่ยเท่าไหร่ครับสี
ครับ ครับ ยี่สิบสี่ครับสีได้ยี่สิบสี่
ที่สีได้ยี่สิบสี่
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยน้องเบี้ยวจับแล้วเนี่ยหนึ่ง ในเรื่องของสีที่ได้แล้วเนี่ยดูว่าไซส์ของกุ้งเนี่ยดูว่าดีไหม
ดีครับ
นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยนะครับเออมันได้ทั้งเรื่องของการเร่งไซส์แล้วก็ในเรื่องของการสร้างสีกุ้งให้ด้วย
ได้ผลดีมากครับ ครับผม
นะครับวันนี้พอใจแค่ไหนกับเรื่องราวของการใช้ตัวผลิตภัณฑ์เบอร์รี่ครับ
พอใจมากครับ
พอใจมาก
ครับผม
นะครับก็นะครับพี่น้องเกษตรกรครับถ้าสมมติว่าท่านใดสนใจเรื่องราวของการที่จะทำสีกุ้งนะครับซึ่งท่านจะต้องดูในเรื่องราวปัจจัยสำคัญสำคัญนั่นก็คือบ่อที่จะทำสีกุ้งเนี่ยนะครับหนึ่งลุงชาญบอกได้เลยนะครับต้องเป็นบ่อที่ไม่มีเรื่องราวของโรคขี้ขาวเรื้อรังนะครับถ้ามีเรื่องเรื่องเรื่องราวของขี้ขาวเรื้อรังเนี่ยจะทำสีกุ้งได้ค่อนข้างยากนะเพี่ยวนะ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่สองสีน้ำเนี่ยจะต้องเข้มนะครับ เราจะต้องสร้างสีน้ำให้เข้มด้วยอย่างที่สามเนี่ยนะครับก็ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นบ่อ พี อี เนี่ยสีน้ำจะสีกุ้งเนี่ยจะขึ้นดีกว่า
ครับ
บ่อดินอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับอันนี้น้องเบี้ยวเองก็คือใช้ตัวปูนไทเอ็กต้าไปด้วย
ใช่ครับใช้คู่กับ
ในช่วงกลางวันเนี่ยนะ
ใช้คู่กับเบอร์รี่ครับ
อ่าเอาไทเอ็กต้าลงในช่วงกลางวันทุกวัน
สี ครับผม
ช่วงเวลากี่โมงน้องลงไทเอ็กต้า
ก็ช่วงสิบโมงหรือเก้าโมงมันแล้วแต่เราจะลงครับ
เก้าโมงสิบโมง ลงไทเอ็กต้าได้แล้วหนึ่งกรอบ
แต่ผมละอ่าใช่ครับไล่ละหนึ่งสอบ
ทุกวัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวนี้สังเกตผลกี่วันถึงจะสีขึ้น
ก็ก็ก็ประมาณสี่วันห้าวันนะครับ
สี่วันห้าวันสีสีกุ้งได้เลย
เริ่มมาครับ
นะครับใช้ไปทั้งหมดสองลังรอบนี้นะ
ครับผม
โอเคแล้วก็ในเรื่องของเทกล้าและของน้องเนี่ยใช้วิธีการหมักน้ำด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หมายถึงว่าในช่วงที่เราทำสีกุ้งเนี่ย
ครับผม
เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำเท่าที่จำเป็น
ครับ
นะครับหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำให้น้อยลงก็ว่าได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าไซส์กุ้งออกมาสามสิบสี่ สามสิบห้าตัวนะครับก็ซีพีจับ
ครับผม
โอเคนะครับดีใจกับน้องเบี้ยวด้วยนะครับนิติภูมิอยู่คงแก้วนะครับที่ตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทร
ครับ
นครศรีธรรมราชนะครับวันนี้มอบเป็นของขวัญครับน้องเบี้ยวครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
แปดแปดสอง เก้าสามสอง